ครับพลอยเพทายไม่ได้เผาเม็ดรวงข้าวนะครับ กล่องนี้ก็สีสวยนะครับ สีสวย ความแวววาวก็ ใช้ได้นะครับ พลอยเพทายไม่ได้เผา ตอนนี้หายากนะครับ เคยเก็บไว้นี่วันหน้า พวกพลอยพวกนี้จะหมดไปจากโลกนี้นะครับ เพราะเป็นพลอย เนื้อจากธรรมชาติเนื้อแท้ ทุกวันนี้พลอย เนื้อแก้วพลอยจากธรรมชาติ ที่เนื้อดี เหลือน้อยเต็มทีนะครับ อนาคต วัตถุดิบขาดแคลนแน่นอนพลอยธรรมชาติ ค่อยๆหมดไปค่อยๆสูญพันธุ์ไปเพราะว่าไม่มีการขุดขึ้นมาใหม่ครับสนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ร้านเจนาเชยครับจัดจำหน่ายพลอยเก่าทุกชนิดนะครับ